ด้านบนนะคะ ตรงนี้ที่คอนโซลจะตกแต่งเป็นแบบลายคาร์บอนแบบนี้ด้วยทุกคน แล้วก็ลายเส้นสีแดงนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบว่าชุดลำโพงเท่ๆนะจ๊ะ เป็นของพูนซับเครื่องเสียงนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 แล้วก็ยางใหม่ๆนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรีนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรถนะคะ กระบะอีกหนึ่งคันนะคะ ในโซนกระบะและ SUV นะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้รถสักคันหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่ ว่ามาเลยนะคะ เรามีรถทุกรุ่นที่ห้อนะคะ ให้เลือกสรรจริงๆนะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาททุกคนนะคะ และใครนะคะที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ในชลบุรีไม่เป็นไรนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะไว้ด้วยนะคะ รับประกันอยู่กันที่ช่องนี้นะคะ ต้องมีรถขับกันทุกคนนะจ๊ะโอเคนะคะ ฝากกันไว้นิดนึงสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ อยู่ไกลก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ค่ะก็พาดูกระบะอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Prerunner TRD Cab นะคะ เป็นรถ 2.5 เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นรถปี 2015 แต่ไมล์น้อยมาก วิ่งไปแค่ 30,000 โลเองทุกคนนะคะ สภาพรถคือมือเดียวป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราพาดูกันทุกจุดเลยค่ะ คันนี้จะบอกว่าผ่อนสบายๆนะคะ ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ 8,000 กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ผ่อนสบายๆกันด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูกันทุกจุดเลยนะ นี่ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ล้อมกรอบสีดำมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นชุดแต่ง TRD แบบนี้สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะในส่วนของล้อแม็ก ที่อลังการสวยมาก นี่ให้ดูนะคะ เป็นแม็กของเม้งนะคะ นี่นะคะ เม้งการยางนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 แล้วก็ยางใหม่ๆนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ นี่ยางฮันคุกนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วทุกคนนะคะ บันไดยังคงสภาพแข็งแรงพร้อมใช้งานนะคะ ด้านข้างก็จะมีฟอนต์ Hilux VN Turbo TRD นะคะ TRD Sport แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเขาค่ะเป็นกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ด้านบนกันศาสตร์ของเขาค่ะเป็น Toyota ตรงรุ่นแบบนี้เลย มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมตรงรุ่น Toyota ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราดูกันรอบๆนิดนึงนี่ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันมุมนี้นะ ด้านหลังเขานะคะ นี่พี่พลอยเดินไปไม่ได้นะ ติดต้นไม้ไม่เป็นไรเนาะ นะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านหลังนะมีฝานะคะ ฝาคาร์บอนนะคะ by Carbon by Monza Shop นี่เลยนะจ๊ะ ดูกันชัดๆนะคะยางอะไหล่อยู่นี่แล้วนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานไม่มีชำรุดนะคะ เอาไปลุยได้เลยนะจ๊ะ รถทำมาหากินรถขับเท่ๆนะจ๊ะ คันนี้พร้อมจบที่คันเดียวจริงๆ โอเคนะคะ ไปดูกันนะคะด้านในนะคะนี่แบบนี้เลยทุกคน เป็นเบาะหนังดำนะคะลายสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ มีลายชุดแต่ง TRD แบบนี้ด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ จอ touchscreen ค่ะ แอร์ปรับได้ที่ 3 ปุ่มนี้เลยนะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตรงนี้ที่คอนโซลจะตกแต่งเป็นแบบลายคาร์บอนแบบนี้ด้วยทุกคน แล้วก็ลายเส้นสีแดงนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบว่าชุดลำโพงเท่ๆนะจ๊ะ มาให้ด้วยนะคะ เป็นของพูนซับเครื่องเสียงนะคะ นะคะ ใครอยากโทรไปเครื่องเสียงโทรได้เลยนะ โอ้โห นี่เราโปรโมทให้ด้วยนะจ๊ะเป็นว่าใจดี <laughs> ซื้อคันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ก็สามารถนะคะ ได้ที่นั่งลำโพงไปนะคะ แบบเท่ๆแบบนี้มีเบาะนุ่มๆนะคะ ให้พิงหลังข้างหลังด้วยนะ โอ้โห นี่ ได้คันนี้ไปนะ พี่พลอยว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรถนะคะ ชุดแต่งหล่อๆนะคะ TRD พร้อมกับลำโพงนะคะ เท่ๆนะจ๊ะ ฟังเสียงดังนะคะ กระหึ่มไปเลยนะชลบุรีนะคะ แดนรถซิ่งนะคะ เอาไปเลย Vigo Prerunner TRD Cab นะคะ คันนี้ราคาพิเศษจบสดเพียง 499,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปแค่ 30,000 โลนะคะ Vigo Prerunner TRD Cab 2.5 เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อยากเอารถไปลุย เอาไปใช้งาน เอาไปขับเท่ๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ คันนี้ล้อหมุนได้เงินแน่นอนนะจ๊ะ อีกหนึ่งคันนะคะที่ประทับใจที่ได้รีวิวนะคะ ฝากกันไว้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ